ภูมิแพ้ของจมูกนั้นเป็นโรคของระบบ ภูมิคุ้มกัน หรือว่าระบบภูมิต้านทานภายในร่างกายที่ไวเกินนะ มีความผิดปกตินะแล้วก็แสดงอาการออกมาที่จมูกนะทำให้มีอาการในกลุ่มของน้ำมูกใสไหลจามคัดจมูกเป็นๆหายๆได้ เราแบ่งกลุ่มเป็นสองส่วนนะที่ทำให้เกิดการอักเสบของจมูกหรือว่าหวัดเรื้อรัง นะ ก็คือเรื่องของสารก่อภูมิแพ้ นะแล้วก็เรื่องสารก่อความระคายเคือง ในเมืองใหญ่โดยทั่วไปแล้วเนี่ยนะ เปอร์เซ็นต์ในเรื่องของ การมีสารก่อภูมิแพ้แล้วก็สารก่อความระคายเคืองหรือมลภาวะเนี่ยมากขึ้น นะทำให้ คนที่อยู่ในเมืองใหญ่นั้นเนี่ยมีอาการ ภูมิแพ้ทางจมูกเนี่ยมากขึ้น นะ แต่สาเหตุที่ทำให้เกิด ภูมิแพ้นะครับก็คือสารก่อภูมิแพ้โดยตรงนะสารก่อภูมิแพ้นั้น อยู่ในอากาศโดยส่วนใหญ่นะครับนะที่เรา สามารถที่จะรับมันได้ นะสิ่งที่พบมากที่สุดก็คือเรื่องไรฝุ่น นะครับประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของคนที่เป็นภูมิแพ้ ที่จมูกนะจะแพ้ไรฝุ่นนะครับรองลงมาก็คือแมลงสาบ นะ รองลงมาไปอีกก็เป็นในกลุ่มของ เชื้อราเกสรหญ้าในการวินิจฉัยนั้นเนี่ยเราอาศัยเรื่องของประวัติ นะประวัตินี้สำคัญมากนะครับ ถ้าว่ามีประวัติน้ำมูกใสไหลจามคัดจมูก อากาศเปลี่ยนอากาศเย็นเราก็มีอาการทุกทีนะครับซ้ำแล้วซ้ำเล่านะมากขึ้นมากขึ้นนะครับนะอันนั้นก็จะเป็นตัวที่ช่วยทำให้เราต้องสงสัยแล้วว่าเราจะเป็นเรื่องภูมิแพ้หรือไม่ นะครับ ยามที่มา ถึงโรงพยาบาลนะคุณหมอก็ทำการตรวจร่างกาย จะพบว่าจมูกนั้นจะบวมซีดนะจะเป็นสีคล้ำๆนะครับ นะมีการ มีน้ำมูกนะ อยู่ภายในจมูกนะครับ อาจจะมี ลักษณะอาการของ มีการ บวมนะครับนะในส่วนของ ใต้ตานะสีคล้ำๆใต้ตานะครับนะ บางคนก็อาจจะมีลักษณะของ ชอบเสยจมูกนะเพราะว่าคัดจมูกนะต้องเสยจมูกมาตัว จมูกอาจจะมีลักษณะเป็นรอยย่นนะครับ ถ้าเรา ตรวจพบในสิ่งเหล่านั้นนะครับเราสงสัยว่าเป็นเรื่องภูมิแพ้เราก็จะทำการทดสอบ ว่าคนไข้เนี่ยแพ้จริงหรือไม่ นะครับการทดสอบนั้นเราสามารถกระทำได้สองกรณีนะหลักๆนะครับ นะก็คือการทดสอบที่ผิวหนังเป็นการสะกิด นะที่ผิวหนังหรือการฉีดยาใต้ผิวหนังนะครับนะเพื่อทดสอบดูว่าเขาแพ้ต่อสารก่อภูมิแพ้จริงๆหรือไม่นะครับ กรณีที่สองก็คือการเจาะเลือดไปตรวจ นะเจาะเลือดไปตรวจดู ว่าเรามีภูมิต้านทานต่อสารก่อภูมิแพ้ ที่จำเพาะเจาะจงอะไรบ้างครับใน การรักษานั้นเนี่ย ประเด็นสำคัญที่สุดก็คือเมื่อเราทราบว่าเราแพ้อะไร เราต้องหลีกเลี่ยงครับอันนี้เป็นวิธีการรักษาที่สำคัญที่สุด เราไม่เคยชนะภูมิแพ้นะครับนะเราเราต้องพยายามหลีกเลี่ยง เมื่อเราแพ้อะไรเราต้องหลีกเลี่ยงสิ่งเหล่านั้น เช่นแพ้ไรฝุ่น นะครับนะไรฝุ่นนี้เราจะรู้ว่ามันมักจะอยู่ตามที่หลับที่นอนเป็นส่วนใหญ่ นะเราจะต้อง ใช้ผ้าคลุมกันไรฝุ่น ชนิดที่มีการสานเส้นใยกันแน่นๆ เพื่อไม่ให้ไรฝุ่นนี้มันฟุ้งออกมาจากที่หลับที่นอนปลอกหมอน นะครับ ฟุ้งออกมาในขณะที่เรานอนเพราะเราต้องใช้เวลาในการนอนอยู่ในห้องนอนของเรานั้นเนี่ยประมาณ หกถึงแปด ชั่วโมงต่อวัน ค่อนข้างมากทีเดียวครับถ้าเราคุมในสิ่งเหล่านั้นแล้วก็คุมที่สาเหตุได้เราก็จะลดอาการการเกิดภูมิแพ้ได้ นะ เมื่อเราควบคุมแล้วหลีกเลี่ยงสิ่งที่เราแพ้แล้วถ้าเราแพ้แมวแพ้สุนัขนะครับ เราก็ไม่มีทางชนะนะครับเราก็ต้องหลีกเลี่ยงการเลี้ยงนะครับถ้าเรา พยายามหลีกเลี่ยงแล้วนะครับ เรายังมีอาการอยู่นะครับเราก็ยังสามารถที่จะใช้ยา นะไปพร้อมๆกับเรื่องการหลีกเลี่ยงได้การใช้ยานั้นมีทั้งเรื่องของการใช้ยาพ่น นะครับในเรื่องการใช้ยากินนะ แล้วก็ ที่สำคัญที่สุดนะครับในการออกในในการควบคุม อาการภูมิแพ้คือเรื่องการออกกำลังกาย นะการออกกำลังกายที่เป็นแอโรบิก อย่างสม่ำเสมอแล้วก็มีความเข้มข้นเพียงพอ ก็สามารถที่จะลด อาการของภูมิแพ้ได้ บางคนออกกำลังกายจนกระทั่ง ไม่จำเป็นต้องทานยาได้ นะครับ เมื่อเราหลีกเลี่ยงใช้ยาออกกำลังกายเต็มที่แล้ว อาการเรายังไม่สามารถที่จะควบคุมได้ หรือในบางกรณีเนี่ยสารก่อภูมิแพ้นั้นเราไม่สามารถที่หลีกเลี่ยงได้เลย นะหรือ ในกรณีที่เรามีปัญหาในการใช้ยายาบางตัวจะง่วงมากแล้วเราไม่สามารถที่จะใช้มันได้ นะ เรายังมีกรรมวิธีในเรื่องการฉีดวัคซีนเพื่อรักษาภูมิแพ้ นะเป็นการจะฉีดสาร ก่อภูมิแพ้ที่เราแพ้เข้าสู่ร่างกายนะทีละเล็กทีละน้อย นะในระยะเวลาที่กำหนดนะครับ ร่างกายเราจะเรียนรู้แล้วก็ปรับเรื่องภูมิต้านทานขึ้นมาแล้วสามารถที่จะ อยู่ภายในสิ่งแวดล้อมนั้นได้ดีขึ้น พร้อมทั้งสามารถที่จะลดในเรื่องของการใช้ยา นะเรื่องลดในเรื่องของผลข้างเคียงจากการใช้ยาได้